สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเมนูนำเสนอ ลวกบักบกหรือบักแต้ครับผมนี่อีกส่วนหนึ่งของงัวนะครับผมเดี๋ยวเขาจะไปรังสรรค์เป็นเมนูลวกจิ้มทรงเครื่องนะครับผมอ่าจัดไปครับผม เอาจะมีส่วนผสมอย่างเนี้ย ส่วนประกอบเครื่องปรุงอย่างเนี้ย มีข่าตะไคร้นะครับผม ข่าตะไคร้ นี่ลงไปใบกูลงไปครับผม ไป ซอยอีกๆครับผมบักบก บักแต้เขาเอิ้นนะครับภาษาอีสานทางอีสานเขาเอิ้นนะครับเนาะ นี่แต่ทางไทยเขาเอิ้นแบบนี้อย่างกับบุรุษด้วยครับเด้อ ไปยิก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 ไปเลย มันก็แซ่บอีกสเต็ปนึงครับครับผมของหายากครับผม ของหายากมาปรุงครับผมบ่มีอย่างไร กี่เพี้ย น้ำปลา ชูรสพริก มา จวด ติดยัด อ่านี่ เดี๋ยวรอไปสุกนะครับเดี๋ยวรอมันสุกกันครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ เราแพ้เดี๋ยวพึ่งพ่อน้อง